นะคือสิ่งที่น้องปูนากำลังจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของรายการแล้ว
อืม
สงสัยเรื่องนางงามยกยอดไปพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เล่าให้เป็น สิริมงคลเป็นเรื่องที่งดงามนะฮะ
อืม จริงๆมันเป็นข่าวที่เราควรจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะกับประชาชนทุกกลุ่มด้วยเพราะว่าเรื่องของเรื่องค่ะมันมีสาเหตุเกิดมาจากทางด้านของเป็นเพจ
ครับ
Facebook กันนะคะของกาดปลดแอกค่ะมีการนำเอาภาพนะคะโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเนี่ยมาโพสต์นะคะแล้วก็มีการใช้ข้อความที่โจมตีสถาบันค่ะ
อ๋อ ครับ
นะคะก็ทำให้แบบว่าเนี่ยมันมองไปถูกในส่วนของแง่ลบได้นะคะเป็นภาพที่ของกาดปลดแอกตรงนี้เนี่ยทางด้านของเจ๊จุกคลอง3เองเนี่ยแหละค่ะก็เป็นคนเอามา แฉ นะคะว่า ในส่วนของกลุ่มเนี่ยกาดปลดแอกเนี่ยมีความคิดที่เรียกว่าต่ำตมมากเลยนะคะนอกจากจะไม่ทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมแล้วก็ประเทศชาติแล้วเนี่ยยังนะคะมากระทำแบบนี้ด้วยนะคะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยในส่วนของ สมาคมนะคะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ให้การช่วยเหลือนะคะประชาชนมาเนี่ยเยอะแยะมากมายรวมถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ล่าสุดที่รุนแรงเนี่ยความช่วยเหลือจากน้ำพระทัยนะคะของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ไปช่วยตั้งแต่วันแรกๆแล้วแต่เหมือนก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมคะ
ครับ
คนที่แบบมีอคติก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารที่มันครบถ้วนรอบด้านไงก็ดูแต่ข่าวของฝั่งตัวเองโดยที่แบบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะคะมีการเข้าไปช่วยเนี่ย ตั้งนานแล้วนะเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะรู้เลยว่าทางด้านของเพจกาดปลดแอกเนี่ยไม่ได้ดูข่าวรอบด้านก็มาแชร์ภาพนะคะรถโครงการน้ำพระทัยพระราชทานแล้วก็ขึ้นข้อความเขียนว่าตอนนี้มาเพื่อผ่านมา2วันแล้วไม่โผล่มาสักคันนะก็ว่ากันไปอีกนะคะมีใส่คำที่ไม่เหมาะสมด้วยนะคะ คราวนี้จึงเป็นที่มานะคะของการที่เราจะต้องนะคะมานำเสนอข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะเพื่อจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับ
บอกเลยว่านะคะ ทางด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะท่านก็เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดอยู่แล้วท่านก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเป่าประกาศอะไรนะคะ ในการนี้ในเรื่องของเหตุเพลิงไหม้นะคะที่โรงงานแถวกิ่งแก้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงมีพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมค่ะดำรัสสั่งให้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรที่ได้รับความเดือดร้อนกรณีไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วโดยทรงพระกรุณาค่ะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เร่งให้ความช่วยเหลือแก่ ผู้ประสบภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โรงครัวพระราชทานนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าค่ะรับศพผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยอีกต่างหากและก็ยังมีการนะคะมอบถุงยังชีพพระราชทานไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มเครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนนะคะในเบื้องต้นเป็นการเร่งด่วนซึ่งท่านนะคะพระราชทานให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ในคืนวันที่ 5 กรกฎาคมแล้ว นะคะซึ่งเรียกว่า คนไม่รู้นะคะก็เอาไปสื่อสารในทางที่มันผิดๆซึ่งท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือเนี่ยค่ะเห็นภาพไหมคะก็เป็นทางหน่วยงานนะคะของมูลนิธิเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มากันตั้งแต่ค่ำๆมืดๆแล้วนะคะมาเอาของมาให้มาระดมความช่วยเหลือการสอบถามต้องการอะไรขาดตรงไหนยังไงไหมนะคะก็ยังมีในส่วนของของใช้ที่จำเป็นต่างๆแปรงสีฟันยาสีฟันคือเอามาให้ครบหมดนะคะเต็นท์นอนของ สิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ปัจจัยสี่ต่างๆเตรียมมาให้หมดและก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์นะคะจากสำนักพระราชวังอีกตั้ง
ครับ
2,000 หลอดนะคะที่มีการแจกจ่ายไปยังศูนย์อพยพของราษฎรในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
อืม ครับ
สำหรับศูนย์ที่เรียกว่า นะคะให้การช่วยเหลือณปัจจุบันเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ8 จุดด้วยกันก็จะมีศูนย์อพยพนะคะอบต.บางพลีใหญ่ค่ะจำนวน150 คนนะคะ2ค่ะศูนย์อพยพโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่นะคะอันนี้ก็รองรับได้จำนวนถึง708 คนค่ะและก็3ศูนย์อพยพโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะจำนวน230 คน4ศูนย์อพยพโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์จำนวน256 คนค่ะและ5ศูนย์อพยพโรงเรียนคลองบางกระบือจำนวน138 คน6ศูนย์อพยพนะคะวัดบางฉลงนอกจำนวน24 คนและก็7ศูนย์อพยพนะคะวัดบางฉลงในจำนวน148 คนและสุดท้ายค่ะ8ศูนย์อพยพค่ะวัดราชบูรณะ บางปลาจำนวน71 คนนะคะอันนี้คือเป็นอันเก่านะตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีก1จุดแล้วนะคะก็คือ
ครับ
วัดราชบูรณะบางปลาด้วยอีก1จุดนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ Facebook ค่ะข้าวหอมมะลิหุงสุกหอมจังนะคะชื่อ Facebook เขานะคะบอกก็ได้มีการเผยแพร่ค่ะภาพรถบรรทุกสิ่งของพระราชทานนะคะทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มแล้วก็เต็นท์นอนค่ะให้แก่พี่น้องประชาชนที่อพยพนะคะจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานสารเคมีหมิงตี้สมุทรปราการเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีการระบุข้อความว่า ผู้ปิดทองหลังพระตัวจริงนะคะไม่ต้องการเอาหน้า ไม่ต้องการให้ใครสรรเสริญมาดึกๆมาเงียบๆมาแบบไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะเหตุไฟไหม้ที่ซอยกิ่งแก้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความช่วยเหลือที่มามืดๆมาดึกๆแต่ไม่ต้องทำข่าวไม่ต้องเอิกกระเริกแต่ว่าของทุกอย่างถึงมือประชาชนนะคะ
อืม ครับ ครับ เอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลนะฮะ ส่งท้ายกันจริงๆนะฮะเกินเวลามาแล้ว5 นาทีขออีกสัก2 นาทีนะฮะ
ค่ะ
2-3 นาทีไม่เกินนะฮะ วันนี้บังเอิญน้องเขา ปริ้นกลอนใส่มือผมมานิดหน่อยน้องปูนานะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะที่เขารำลึกกันในหมู่ที่เป็นศิษยานุศิษย์ ของท่านพุทธทาสภิกขุ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเป็นอริยสงฆ์ นะฮะ เป็น เมื่อก่อนโน้นถ้าเรานึกถึงวัดทานน้ำไหล วัดสวนโมก ที่สุราษฎร์ธานี ก็จะนึกถึงพระรูปนี้แหละครับ
ค่ะ
ท่านพุทธทาสภิกขุ แล้วก็เป็นบุคคลที่ยูเนสโกก็ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ค่ะ
นี่นะถ้าน้องปูนาไปที่สวนโมก จะเห็นคำขวัญต่างๆติดไว้เต็มหมดเลยนะครับ
ตามต้นไม้ต่าง
ถ้าให้เหมาะกับยุคสมัยนี้จะมีอยู่คำหนึ่งผมจำแม่น เพราะเคยบวชสวนโมกอยู่หนึ่งเดือนนะฮะ
ๆค่ะ
ศีลธรรมของยุวชน คืออนาคตของโลกคือสันติภาพของโลก คิดดูดีๆนะศีลธรรมของยุวชน คือสันติภาพของโลกคล้ายๆว่าถ้าเยาวชน มีศีลธรรมนะฮะ
ค่ะ
โลกก็จะมีสันติภาพ แต่ถ้ายุวชนไม่มีศีลธรรมนี่ ก็ลองจินตนาการดูแล้วกัน
ว่าจะเป็นยังไงบ้านเมือง
มันจะเป็นอะไรของโลกนะฮะแต่ที่เหนือกันใดในวันนี้วันที่8กรกฎาคม
ใช่ค่ะ
นะฮะ คือครบรอบ28ปีที่ท่านได้ละสังขาร ท่านพุทธทาสเนี่ยนะน้องปุณาคนสุราษฎร์ธานีนี่ ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่8กรกฎาคมปี36นับมาถึงวันนี้ก็ ปี64ก็28ปี
ค่ะ
แต่ท่านนี่เกิดเมื่อวันที่27พฤษภาคม ปี49ถ้านับจนถึงปี64นี่ท่านก็จะอายุ115ปีนิดๆนะฮะ วันนี้ นะฮะ ถ้าท่านอยู่ท่านก็จะอายุ115ปีหน่อยๆใช่ไหมเศษๆแต่เขารำลึกกันวันนี้ก็คือวันที่ท่านละสังขาร
ค่ะ
นะเมื่อปี36ทางทีมงานก็เลยนำกลอนของอาจารย์นรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ กวีซีไลท์มาให้อ่านกันนะฮะ จริงๆบทกวีชื่อพุทธทาสชิ้นนี้นี่ เป็นการรำลึกตอนที่ท่านอายุครบ100 ปีถ้าท่านมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า100 ปีชาตการพุทธทาส ผมจะอ่านให้ฟังเป็นการลารายการเลยเนี่ยนะฮะ ลองคิดตามดูนะครับ พุทธทาสนามท่านปานขุนเขา ทว่าเบาสบายอย่างว่างน้ำหนัก และตัวตนของท่านนั้นใหญ่นัก และตัวตนของท่านนั้นใหญ่นัก ใหญ่ด้วยหลักให้สละละตัวตน เราต้องรอไม่น้อยเป็นร้อยปี จึงจะมีคนอย่างนี้เกิดสักหน ร้อยปีพันปีมีสักคน อยู่ในโลกแต่หลุดพ้นจากโลกไป อยู่ในโลกและได้เข้าใจโลก อยู่เหนือโศกเหนือสุขเหนือยุคสมัย จุดประทีปทำกระจ่างที่กลางใจ สว่างสวัยสะอาดพบสงบงาม ควรยินดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสตร์แพร้วพระแก้วสาม ได้ฟังธรรมจากสวนโมกขพลาราม ได้เดินตามรอยพระ อริยมรรค พุทธทาสนำท่านปันขุนเขา ทว่าเบาสบายอย่างว่างน้ำหนัก และตัวตนของท่านนั้นใหญ่นัก ใหญ่ด้วยหลักให้สละละตัวตน
อืม
นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์
ค่ะ
อันนี้เขียนเมื่อตอนที่รำลึก100 ปีชาตการท่านพุทธทาสนะฮะ ท่านพุทธทาสเวลานึกถึงท่านก็บอกว่า ให้ปล่อยวางตัวกูของกู
อืม อืม
ที่เราเคยได้ยินกันดีนะเขียนหนังสือมาเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเล่ม
ค่ะ
เทศนามาเนี่ยนะฮะที่เขาบันทึกเทปไว้นี่เป็น 4-5 พันม้วนนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นพระอริยสงฆ์นะฮะวันนี้ก็รำลึกท่าน นะครบรอบ 28 ปี กับการจากไปของท่านนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ สองเรื่องส่งท้ายก็เป็นมงคลนะกับชีวิต ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ คุณปูนาผมสำราญและก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ